สวัสดีครับ มาดู MPPT Charger ตัวนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก เขาสามารถบูตแรงดันที่มาจากแผงให้เพิ่มขึ้นได้ตามอัตราที่เขาได้ตั้งไว้นะครับ กระแสที่มาจากแผงโซล่าเซลล์ ก็ 12 โวลต์ขึ้นไปนะครับ จนถึง 50 โวลต์ที่ตัวเขาสามารถทำงานได้ แล้วเขาก็จะแปลงแรงดัน เป็น 24 โวลต์หรือ 36 โวลต์ 48 60 72 เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เดี๋ยวท้ายจากนี้ผมจะทดลองให้ดูการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าของเขานะครับ สายนี้ก็ไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ที่วางไว้อยู่ด้านบนนะครับ สายเส้นนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็แค่ต่อ เข้ากับ สายชาร์จมอไซค์ไฟฟ้าครับนี่ตอนนี้ผมกำลังชาร์จมอไซค์ไฟฟ้าอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการสาธิตการใช้งาน แล้วก็การตั้งค่าของเครื่องนี้ครับ นี่ก็คือมาตรสถิติที่เขาโชว์แสดงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการใช้งานและการตั้งค่ากันครับ
ครับ ตอนนี้ก็ มาทดลองกันหน้าบ้านนะครับ นี่แผงของผมนะครับแผง โพลี80 วัตต์ครับ แรงดันประมาณ 18 โวลต์ อันนี้ดูหลังแผง แรงดัน 18 โวลต์ครับ แล้วก็กระแสได้ประมาณ 4.4 นี่เอามาต่อครับ เอามา ต่อเข้ากับเครื่อง MPPT นี่ตั้งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้แดดเริ่มอ่อนแล้วครับ เวลาประมาณ 4:30 น ตอนเย็นนะ นี่พอเราต่อเข้ากับ แผงโซลาร์เซลล์ไฟก็เข้ามา ที่ MPPT ครับ นี่ ด้านนี้ต่อเข้าแผงนะครับ ต่อมาจากแผง แล้วก็ด้านนี้ไปต่อกับแบตเตอรี่ แต่ผมยังไม่ได้ต่อนะ ผมแค่มา test ตัว MPPT ว่าทำงานปกติหรือเปล่า แสงค่อนข้างจ้าเลยนะ มองเห็นไหม ผมจะบังแสงให้ เนี่ยตัวเขาก็จะแสดงผลไปเรื่อยๆนะครับ ไฟ โซล่าจะสว่างครับ ไฟแบตก็จะสว่าง จะวิ่งตัว C ครับ 00 ยังไม่ได้ใช้กระแสแบตเตอรี่ครับ 57.6 ก็คือตอนนี้ผมตั้งไว้เพื่อที่จะชาร์จ แบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ เขาก็เครื่องก็จะเซตค่าอัตโนมัติเป็น 57.6 นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็น แบตเตอรี่แรงดันอื่นเราก็สามารถกดปุ่มเซตได้ครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ กดค้างไว้นะครับ 48 โวลต์ผมตั้งไว้จนเขากระพริบนะ เนี่ยเขากระพริบแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้เป็น 60 โวลต์นะครับที่เราจะเพื่อได้ชาร์จแบต 60 โวลต์ เรากดอีกครั้งหนึ่ง กล้องไม่โฟกัส มองเห็นนะเป็น 72 โวลต์ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น เซตค่าวันนี้เซต สมมติว่าเราต้องการ 48 โวลต์แต่เราไม่ต้องการว่าเป็น 57.6 เราก็สามารถปรับได้นะ ตอนนี้ เราไม่ได้กดปุ่มมันก็กลับมาโชว์ค่าเหมือนเดิม เดี๋ยวลองเซตค่าอีกทีนะครับ กดค้างไว้ ยัง ต้องกดค้างจนเขากระพริบครับ เมื่อกี้ผมกดแล้วผมปล่อยเร็วเกินไป48 ค้างไว้ ทำไมไม่ได้ อีกทีหนึ่ง เอากดค้างไว้48กระพริบแล้วตอนนี้60นะครับ เราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ72กดอีกครั้งหนึ่งเซตค่าอย่างละเอียด อันนี้24โวลต์36โวลต์แล้วแต่เราจะชาร์จแบตระดับไหนนะครับ48นะครับ ผมเลือก48ผมก็กดค้างไว้ที่48อีกครั้งหนึ่งเราเลือก จนเขากระพริบเป็นขีดยาวๆนะแบบนี้ปล่อย แบบนี้หมายถึงว่าเราเซตค่าแบตเตอรี่ไว้ที่48โวลต์นะเพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่48โวลต์ แล้วหน้าจอเขาก็จะดับไปนะ ดับไปแล้วเกิดถ้าเกิดเราพร้อมที่จะชาร์จ หรือเราจะให้เขาโชว์หน้าจออีกครั้งเราก็กดปุ่มเซตครั้งเดียวครับ เขาก็จะกลับมาโชว์วนเหมือนเดิมครับ เป็น 400 ยังไม่ได้ใช้กระแสแบตเตอรี่ก็เป็น 57.6 เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งให้เขาเซตค่าชาร์จแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ โอเค เซตไม่ยากนะครับ มีแค่ปุ่มเดียว สายนี้ก็เอาไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ต่อมาจากโซลาร์เซลล์โอเค เดี๋ยวเราไป ต่อเข้ามอไซค์ไฟฟ้าของผมกันดูครับ
ร้อนมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ